โปรแกรมของการที่จะผอมเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจู่ๆเราจะเล่นกัน 3 เดือนแล้วแม่งผอมเลยเว้ยมันไม่เหมือนกับในโลกอินเทอร์เน็ตบอกก่อนโลกอินเทอร์เน็ตนะแม่งน่ากลัวอย่างที่ว่าอะไรป่ะคนแม่งชอบโชว์ผลลัพธ์ที่เร็ว
ไม่บางทีมันเป็นแค่ผลลัพธ์ของการแบบเทคนิคการถ่ายภาพและการตุ้งรูปจ้ะ เข้าใจป่ะ เข้าใจป่ะแล้วเดี๋ยวนี้คือมันเหนือขั้นไปกว่านั้นคือการที่มีแอปที่แบบสามารถถ่ายคลิปแล้วก็คือใส่ฟิลเตอร์ให้ผอมได้ในแบบในคลิปวิดีโออ่ะ
<laughs> เออจริง ใช่
คือตอนเนี้ยแม่งไม่มีอะไรจริงแล้วเว้ย
โอ้ยเดี๋ยวนี้มันมีชุดที่แบบว่าชุดของผู้หญิงอะที่คือแบบใส่แบบ
อันนั้นมีตั้งนานแล้วอันนี้เพิ่งเปิดคลิปให้ดูคือจะเป็นคลิปแบบว่าผู้หญิงฝรั่ง
เออที่แบบโอ้ นะฮะ
อ่ะเขาจะแบบว่าโชว์แบบตอนรูปแรกก็คือเป็นหุ่นที่แบบหุ่นสวยมากก็คือแบบว่า
อืม
LS เลยอะไรอย่างเงี้ยก็คือเขาก็แค่ดึงกางเกงขึ้นอ่ะ
อืม
ปิดพุงอ่ะแต่พอเขาดึงกางเกงแบบว่าเอาลงนิดนึงก็คือ
ใช่ อืม
เห็นพุงแล้วตกใจอ่ะ
บอกเลยว่าเส้นจังกลัว
ซึ่งเขามันไม่ใช่ภาพ before after แต่คือมันเป็นแบบเทคนิคการถ่ายภาพอะทุกคนเออ
ใช่มันเป็นเทคนิคการถ่ายภาพครับซึ่งบางทีพอเวลาที่เราดูโซเชียลมีเดียเยอะๆเข้าอ่ะมันหลอนแล้วมันสร้างการเปรียบเทียบระหว่างตัวเรากับตัวเขา มันเลยกลายเป็นแบบเนี่ยมันเกิดเป็นเรื่องวุ่นวายพวกนี้ขึ้นมาแหละ
หรือ แล้วเขาใส่ชุดยิมอ่ะก็คือไงอุ้ย เข้ายิมคือผอมไงแล้วทำไมเธอเข้ายิมเธอไม่เห็นผอมเลยล่ะ
อืม ใช่ไหมมันก็เกิดการเปรียบเทียบนี้คือต้องบอกก่อนว่าโลกโซเชียลมีเดียมันมี ข้อเสียตรงนี้แหละคือ
มันมีการเปรียบเทียบนะ
สมมติว่า คนอื่นทั่วไปเนี่ยเขาเห็นแบบในโซเชียลเอ้ยมันเป็นอย่างนี้คนเข้ายิมแล้วหุ่นดีแล้วพอมึงที่เป็นเพื่อนกูเนี่ยคือแบบว่าพอเข้ายิมปุ๊บทำไมมึงไม่เห็นผอมเหมือนคนที่อยู่ในโซเชียลเลย
อืม เอ้า
ใช่ไหมล่ะมันจะเป็นแบบนี้แหละนะครับซึ่งผมบอกคลิปนี้แม่งโคตรมันเลยว่ะ
<laughs> เออ
<laughs> คือผมบอกอย่างนี้นะครับเอาโลกความเป็นจริง
เออ
นะครับเราไม่โลกสวยกันนะครับคนที่มาขายฝันว่าแบบจะทำให้ผอมได้ใน1เดือน2เดือน3เดือนเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของการขายของ
อืม
มันเป็นเรื่องของการตลาดหรือบางทีเนี่ยคนที่มันทำได้จริงๆอ่ะบางทีเขามีกล้ามเนื้อเยอะอยู่แล้ว
เขาก็เลยทำได้เร็ว
เขาเคย diet มาก่อนอยู่แล้วหรือเปล่า
ใช
เขาเค่ยผ่านโปรแกรมของการ diet เพื่อการถ่ายแบบการประกวดมาก่อนหรือเปล่า
อืม
หรือเขามีโครงสร้างของกล้ามเนื้อที่ดีอยู่แล้วเขาเลยเข้าโปรแกรมของการทำ cutting ได้เลย3เดือนผอมนี่คือเราก็เห็นกันเป็นประจำอยู่แล้วสำหรับสายเพาะกายหรือว่าในแบบ
คือ